สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Mirror นั่นเองค่ะ ก็ ต่อจากคราวที่แล้วเนี่ย จำได้ว่า กำลังไปหาอะไรวะ เอ๊ะ เดี๋ยว ไม่ใช่อันนี้ว้ย โอ้โห เมื่อกี้เผลอไปกดเริ่มใหม่เฉยเลย งง งตาแตก โอเค น่าจะอันนี้ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว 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 โหลด โหลด โหลดเลย น่าจะอันนี้ใช่ไหม โอเค รอบที่แล้วเราเล่นอันนี้เสร็จไปแล้วใช่ไหม ใช่ปะ มันสำรวจไม่ได้แล้วอาจจะใช่ โอเค แล้วเราก็ มีประตูใช่ปะไอประตูที่เราเข้าไปแล้วเรางงๆอ่ะ นี่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ ห้องไหนวะ ห้องประตูห้องนี้เหรอ จึ๊บ โอเค เราจะเรียงลำดับจากซ้ายไปขวาเลยนะคะ มันขยับอยู่ โอเค เข้าไป น่าจะแบบโผล่อีกที่หนึ่งเป็นประตูวาร์ปอะไรอย่างนี้ไหม เสียงโคตรน่ากลัว อุ้ยทำไมแตกอ่ะ เหมือนกับว่าเรากลับเข้าไปได้แค่อันเดียวเงี้ยเหรอ มันพัง โอ้ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ อุ้ย อุ้ย กูเปิดโปรแกรมแปลภาษาไว้รอเลย ปี๊บปิ๊บ ปี๊บปิ๊บ น่ารักจัง ขอบคุณที่มาเหรอ ยังไงวะ ขอบคุณทุกท่านที่มาเข้าร่วม ประมาณนั้น คุณได้มอบสิ่งที่พิเศษให้กับฉัน แต่ว่าอย่างที่คุณรู้ มีแค่คนเดียวที่จะเป็นคู่โปรดของฉัน ก็คือนักเต้นใช่ไหม โอเค ใครไม่ทำจะต้องถูกประหาร ประหาร ใครไม่ทำนี่คืออะไร หรือกูแปลผิด ทำไมน้องทำหน้าน่ากลัวตลอดเลยอ่ะ ใครกล้าขัดจังหวะพิธีของฉัน ฉันแค่เงียบ เธอเป็นใคร มาจากไหน ทำอะไรที่นี่ ทำอะไรที่พิธีของฉัน ฉันแค่มองหาบางอย่าง อ้อ แล้วมันคืออะไรล่ะ ฉันกำลังมองหา What the fuck เอาบางอย่างที่หายไปแล้วกัน น่าเสียดายนะ นั่งลง นั่งลง แล้วฉันจะให้เธอตามหาสิ่งที่หายไปหลังจากเสร็จพิธี ขอบคุณค่ะ นั่งไหนดีอะ มาให้นั่งได้ใช่ปะ เรานั่งกับคุณฟักทองตรงนี้ได้ไหมอะ นั่งไม่ได้อะหรือต้องนั่งด้านหลัง งั้นนั่งกับฟักทอง นั่ง <laughs> ตอนนี้ฉันจะประกาศผู้ชนะ คู่ที่ชนะ ซึ่งก็คือ ไอ้เหี้ยแล้วมันคู่ไหนวะ นายแรบบิทและ <laughs> นายแรบบิทและนางสาวฟ็อกซ์เนี่ยเหรอ <laughs> คุณกระต่ายแล้วก็คุณจิ้งจอก คู่นู้นคู่นู้น หรือเป็นคู่ที่นี่วะ โดนฉีกกระชากวะแต่นี่มันละเหตุการณ์ก่อนไหนวะเนี่ย ยินดีกับผู้ชนะด้วย แล้วคุณก็เชิญถอยไป แล้วที่คนเหลือคนที่เหลือจะโดนประหารเหรอ สำหรับพวกคุณทั้งหมด พวกคุณจะถูกกำจัดนะคะ อุ๊ย เธอไม่สามารถฆ่าทุกคนได้นะ ทหาร อุ๊ย จะยิงเหรอ เดี๋ยว คืออะไรอะ ลาก่อน ลาก่อนข้ารับใช้ของฉันเงี้ยเหรอ เจ้าทำได้ดีมาก ไม่ โอ้ my god ทำไมถึงฆ่าคนได้ง่ายขนาดนี้แม่ไม่ว่ามันจะไม่ใช่คนก็ตามนะ แต่พูดถึงว่า มันสิ้นเปลืองทรัพยากรมากแล้วใครมันจะอยากเป็นนักเต้นวะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็ได้เวลาน้ำชา แล้วก็สำหรับเธอ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำความสะอาด clean up ค่ะ ฉันจะทำ เหมือนกับว่าเก็บกวาดให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม ปิ๊บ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  โอ้ไม่น่ามาเห็นอะไรสยดสยองแบบนี้เลยน้อง หมายถึงว่าตัวละครรักเรานะคะ โอ้โห เดินได้แล้ว แล้วเราต้องเก็บจากพวกศพพวกนี้วะ นี่ไงที่มันเป็นชิ้นส่วนใช่ปะ ได้ค่ะ น่าสงสารน่าขยงโย่ คุยกับทหารได้ไหมครับ ทหารเขาไม่คุยกับหนูอ่ะ อะไรอ่ะ ฉันหวังว่าฉันจะเต้นได้เหมือนพวกเขาแต่ว่าฉันเป็นแค่ฉันเสียดายฉันเป็นแค่ฟักทอง งี้เหรอ ประตูมันปิด ไม่อ่านแล้วยาว ประตูปิด มีแค่นี้เหรอ แล้วห้องนี้อ่ะ เห็นเงาเราไหมยังมองไม่เห็น น่ากลัวหรือแค่นี้แล้วเราก็ออกเลยไหมแล้วก็กลับ เราได้ชิ้นส่วนมาพอสมควรแล้วนะคะเรากลับเลย วาร์ปกลับมาจึ๊บแล้วก็ขอไป save ก่อนนะคะ แต่เรายังน่าจะยังได้ชิ้นส่วนไม่ครบนะน่าจะต้องเข้าอีกนั่น2ประตูนั้นและคิดว่า น่าจะครบนะไป save ก่อน อันนี้ part 4ก็ save อันที่4 เขาวิ่งได้นี่ก็วิ่งฉิวเชียวเรานี่ เข้าอันตรงกลางนะคะ ต้องไปคุยก่อนเหรอ งั้นก็ไปหาคุณกระต่ายก่อนละกัน Leave body ตอนนี้ขอโทษนะคุณกระต่ายแต่ว่าฉันหามาได้แค่นี้ตอนนี้ That is quiet คืออะไรอ่ะ That is quiet ไม่ใช่ quiet มันไม่เป็นไรสาวน้อยขอบคุณที่ช่วยเหลือนะ ขอบฉันดีใจที่ได้ช่วยคุณนะ เอาชิ้นส่วนวางไว้ก่อนเหรอ เธอดูจะเศร้าเหรอ โอเคแล้วเราก็ค่อยไปใช่ไหม เหมือนกับเอาชิ้นส่วนไปทิ้งไว้ก่อนนะ <laughs> แย่มากเลย อ่ะไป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  จึ๊บโอเค ทำไมมันเงียบจังอันนี้ What เกิดอะไรขึ้นน่ะ อุ๊ย ศพไม่อยากจะแปลเลยศพสองตัวนอนกองแบบเลือดไหลมือของเขามือของพวกเขายังจับกันไว้แน่น เป็นนักเต้นใช่ไหมหรือไม่ใช่มันเป็นกระต่ายสองตัวนี่หว่าเฮีย วิอะไรอ่ะสำรวจไม่ได้อ่ะ สำรวจไม่ได้ มันติด อุ้ย <laughs> ทำไมฟักทองยังรอดอ่ะฟักทองเต็มไปด้วยเลือดเลยเป็นการแสดงที่นี่ดีๆมากนะเธอควรจะอยู่ดูมันไงหรอ อิว อุ้ยได้ขามา ไม่อยากได้เท่าไหร่ ประตูติดบั๊ก <laughs> ประตูติดบั๊ก อุ้ยน่ากลัว อะไรอ่ะ What เหมือนเกมสยองขวัญเลย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ ได้ยินไหม โอ๊ะโอ๊ะ มีบางอย่างอยู่ข้างในเหรอมีคนแปลกๆอยู่ข้างใน อืม อะไรอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ อย่าไปบอกยามนะเงี้ยเหรออย่าบังอาจอย่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุ้ยขอโทษค่ะเมาส์อย่าเอาไปบอกกาดนะใช่ไหม อุ้ย มีใครกำลังตามหาฉันไหมฉันไม่รู้ อะไรอ่ะฉันต้องการความช่วยเหลือ คุณเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยฉันได้ ค่ะ ฉันอยากให้เธอไปด้านนอกแล้วก็กลับมาบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้นได้ไหม ฉันจะลองดู มันเป็นคนดีปะวะมันไม่น่าจะเป็นคนดีนะมันเหลือรอดในสถานการณ์แบบนี้อ่ะอุ้ย มีกาดแฮะสวัสดีครับ เมื่อกี้ไม่มีปะ เมื่อกี้ไม่มีกาดอ่ะอย่ามาขวางทางอย่ามาขวางทางนี่เป็นคำสั่งของ ราชินี อิกเลตอิกลิตชื่อเคียอะไรวะ อิกเลตมันเป็นพิกเลตนี่หว่าอิกลิตเออ เราฟ้องไม่ได้เหรอ เฮ้ยคุณหนูสาวน้อยมาทำอะไรที่นี่ฉันแค่ อะไรอะเด็กสาวตัวเล็กๆไม่ควรมาอยู่ในที่แบบนี้นะขอโทษค่ะหนูแค่ พวกเรากำลังมองหานักเต้น คุณเคยเห็นเธอไหม เมื่อกี้หรอคนเมื่อกี้หรอ ตายแล้วแต่ถ้าเป็นเราอะเราจะบอกนะ เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดจริงเขาก็ไม่ควรจะซ่อนหรือเปล่าแต่หรือว่าแบบ หรือว่า เป็นนักเต้นที่จะถูกกำจัดเพราะไม่ใช่คู่โปรดเงี้ยหรอแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่ดีเป็นเราเราจะบอกนะ <laughs> แต่เราก็ไม่อยากจะไปปกป้องเขาอะเข้าใจไหม ไม่อยากปกป้องเขาเพราะถ้าเราปกป้องผิดคนเดี๋ยวเราก็ตายแทนอ่ะบอกไป เธอเห็นเหรอเธออยู่ไหน อยู่ในตู้คาบิเนตตู้เขาเรียกว่าอะไรตู้เก็บของเหรอ ห้องน้ำชานะคะ กาดได้ยินเธอแล้วนะ แต่ว่าอย่าทำร้ายเธอเลยนะ จริงเหรอ อะไรอะอยู่นั่นไงฆาตกร นั่นไงด้วยเขาเป็นฆาตกร เห็นไหม แกทรยศฉันทำไมเขาเรียกว่าอะไรว่า do you giving me ทำไมเธอทำกับฉันแบบนี้ ฉันไม่มีวันยกโทษให้แก โอ้ย โอ้ งานของเราเสร็จสิ้นแล้วกลับไปรายงานให้กับราชินีอิกลิส เขาไม่ขอบคุณเราหน่อยเหรอที่เราให้ความร่วมมือ <laughs> ฉันขอโทษ มี ฉันไม่มีทางเลือกได้แขนมา ในตู้นี้มีอะไรอีกไหม โอ้ย โอ้โหละกาดกับใบหมดละ กลับเลยละกันอย่างนั้นอ่ะไม่น่าจะมีอะไรละเข้าที่อื่นไม่ได้กลับเลยน่ากลัวอุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันค้นได้ปะ ขอออกอีกหน่อยเผื่อแบบมันไม่ครบอ่ะ นี่ไงจริงด้วย ได้ไหมตรงนี้ได้อีกรอบไหมได้ไม่ได้ สำรวจก่อน ติด เราต้องเก็บให้ครบนะคะอุ้ยน่ากลัวมากกี่ดอก มาตายเลยวันนี้เนี่ย ขอโทษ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 ทุกคนยกโทษให้ฉันด้วยนะขอโทษขอโทษขอโทษ เอ๊ะ กลับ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  แล้วก็ต้องเอาไปไว้ที่เดิมใช่ไหม อ้าวไม่ต้องเหรอ อ๋อหรือเราได้มาแค่ของน้องคนนี้ใช่ปะ เชฟก่อน ตึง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  ไปเลย มาแค่ประตูเดียวเท่านั้น อ้าวติด กะจะอ้อมสักหน่อยไป เหมือนเป็นประตูแบบอดีตปัจจุบันอนาคตอะไรอย่างนี้เลยเนาะ อันนี้แปลกๆฮะ ปกติมันเป็นแสงสีนี้เหรอ เอ๊ะ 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 แป๊บนึงนะคะ เราขอตอบไลน์แป๊บนึง โอเค กลับมาละ เล่นต่อเลย อุ้ยทำไมมันเดินแปลกๆเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เฮ้ย เธอน่ะ วิน่ารัก เป็นนักสืบนะคะ เมื่อกี้ขึ้นว่า detective อะไรอ่ะ ให้กูสืบเหรอ เด็กสาวอย่างเธอมาทำอะไรที่นี่ อะไรอ่ะ ช่วย ไม่ใช่ช่วย ไม่เห็นเหรอว่ากำลังมีการสืบสวนที่สำคัญมากเกิดขึ้นตอนนี้เหรอ ขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันแค่ หนูขอโทษค่ะ อะไรอ่ะ โอ้ก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ It doesn't really matter คือไม่ต้องใส่ใจมากเงี้ยเหรอ มันไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม บอกฉันตอนนี้คุณ รู้วิธีการอ่าน คุณอ่านหนังสือได้ไหมเงี้ยเหรอ ค่ะ ฉันทำได้ไขปริศนาป่ะ riddle ดี ถ้าอย่างนั้นช่วยอ่านปริศนานี้ให้ฟัง เขาอ่านหนังสือไม่ออกแล้ว <laughs> เขาเลยช่วยให้ฉันแปลอย่างเงี้ย ฉันไม่ได้ฆ่าหนึ่งคน ฉันไม่ได้ฆ่าหนึ่ง แต่เป็นแปด แต่เป็น What the fuck กูแปลภาษาเลย แป๊บนึงนะทุกคนนะ เล็งก่อน จึ๊บ อันนี้เราหันมาแปลในโทรศัพท์แล้วนะคะ เพราะว่าไม่อยากสลับหน้าไปสลับหน้ามา ฉันไม่ได้ฆ่าใคร แต่ อุ้ยมันเขียนผิดอีสัตว์ มึง กูจะแปลผิดกับมึงเขียนผิดนั่นแหละ จึ๊บ Eight in pair of two ฉันไม่ได้ฆ่า ฉันฆ่าไม่ใช่หนึ่งคืออะไรว่า no one I killed no one but eight in pair of two clap your hands and you will โอ้ยนี่มันผิดตรงนี้ be able to see นี่ก็ผิด to see through that detective is pretty ignorant he will never see the answer ฉันไม่ได้ฆ่าหนึ่งแต่เป็นแปดในสองปรบมือของคุณแล้วจะสามารถมองเห็นได้ นักสืบค่อนข้างโง่เขลาเขาจะไม่มีวันเห็นคำตอบ Kisses and hug from ultimate best dancer เหรอ เอ๊ะ คืออะไรวะ กูก็งง จูบและกอด จากสุดยอดนักเต้น <laughs> หรือว่าเขาอ่านออกแต่เขาโกรธวะ นั่นคืออะไร เออเขาอ่านไม่ออกแหละ ใครเป็นคนเขียนปริศนานี่ หรือคุณอ่านผิด ไม่ ฉันอ่านสิ่งที่มันเขียนอยู่ รู้อะไรไหม ฉันมีสิ่งที่ต้องทำมากกว่าเล่นไปเล่นเป็นนักสืบนะ การ ประหารทั้งคู่ ฉันอยากจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยว เอา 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 ทำดีมาก งานเราก็เสร็จสิ้นแล้วตอนนี้ แล้วก็เธอ สาวน้อย เธอเอาสิ่งนี้ไปได้ อิว <laughs> ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เราไปยิงเขาทำไมอ่ะ โอ้ย ไม่ใช่1แต่เป็น8ด้วย2คืออะไรวะ กูยังงงเลย 1 2 3 4 5 Don't touch anything Don't touch หมดแล้วยัง น่าจะหมดแล้วนะ เพราะเราได้ถุงแบบมาทั้งถุงเลยอะเปิดไม่ได้ แล้วทำไมคุณเขาหายไปไหนอะ เนี่ย มันเหมือนมีคนอยู่นะ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ฉันไม่ชอบนักสืบเลยอะไรวะ เมื่อกี้ เข้าไม่ได้ น่าจะต้องกลับที่เดิมนะคะ เดี๋ยวขอลองไปดูห้องนี้ก่อน ว่ามีอะไรไหม อ๋อ ห้องเข้าไม่ได้ โอเค น่าจะได้กลับเพราะเราได้ถุงแบบถุงใหญ่ จุใจมาเลย เหมือนเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตเหรอ แต่ปัจจุบันก็ไม่น่าจะมีฆาตกรรมแบบนั้นเกิดขึ้นนะ <laughs> จึ๊บ โอเค ขอไป save ก่อนนะครับ ไป save ก่อนนะครับผม จึ๊บ โอเค ตึ๊บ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  เอ๊ะ ยังไม่ได้เหรอ เรายังเก็บไม่ครบเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไม่ครบเหรอ ตรงไหนอีกอะหรือเรายังไม่ได้ค้นตรงไหนอีก เราต้องเข้าไปใหม่ใช่ไหมเรายังเก็บไม่ครบจริงๆนั่นแหละทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นลองเข้า มันกลับเป็นปกติเอ๊ะ หรือว่าเราต้องเปิดของเหรอ อ๋อนี่ไง อุ้ยลืมอ่านเลยไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยทั้งสองคนเอง เราต้องไปซ่อมคุณกระต่ายก่อน กูต้องมานั่งแปลก่อนรวบรวมชิ้นส่วนพอแล้วสำหรับ คุณแล้วก็คุณจิ้งจอกนะหวังว่าเราจะซ่อมคุณได้ ทำไมยาวกันจัง I can't thank you enough ฉันไม่คิดว่าพวกเราจะผ่านมันไปได้ถ้าไม่มีเธออย่างเงี้ยเหรอ ฉันขอบคุณเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก ฉันดีใจที่ช่วยคุณได้นะ คุณรู้วิธีการเย็บไหม ค่ะฉันทำได้ ได้โปรดทำให้เรากลับมาเป็นคู่กันเหมือนเดิมใช่ไหม ฉันอยากที่จะมารวมเป็นหนึ่งกับคุณจิ้งจอกอีกครั้ง แน่นอนให้ฉันหาบางอย่างที่จะให้เย็บคุณได้แล้วมีแล้วนี่เข็มอ่ะ needle นี่ไง จะช่วยคุณก่อน นี่เสร็จแล้วตอนนี้คุณสามารถขยับได้แล้วนะ ไอ้เหี้ยแล้วมันเป็นตัวไข่ก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ ไป ฉันสงสัยจังว่าเธอจะตื่นไหม กระต่าย โอ้จิ้งจอกตอนนี้ฉันมีความสุขมากเลยกูเรียกแม่งกระต่ายจิ้งจอกโอ้ยฉันดีใจจังขอบคุณนะสาวน้อย ตอนนี้พวกเรา เขาเรียกว่าอะไรวะเราเป็นหนี้เธอแล้วเหรอ เราเป็นหนี้เธอแล้ว ยินดีนะยินดีจ้ะยินดี you welcome ยินดีขอบคุณกูต้องแปลว่าไงนะยินดีด้วยตอนนี้คุณทั้งสองก็สามารถเต้นได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว นี่เธอ you can have this เธอเอาสิ่งนี้ไปได้ แล้วก็ ฉันเก็บไว้ตั้งแต่วันที่เราถูกแยกออกจากกัน เป็นกุญแจพิเศษ <laughs> ได้รับ special key มานะคะ มันคือกุญแจสู่ โรงหนัง ใช่ไหม มันคือโรงหนัง ฉันมั่นใจว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับเธอ ขอบคุณค่ะคุณกระต่าย ตอนนี้ คุณจิ้งจอกมาเต้นกับฉันไหม ค่ะ ไปแล้วไปเต้นแล้ว ฉันรู้สึกดีใจจังที่ได้ช่วยพวกเขา ไป save ก่อน โรงหนังโรงละครคือที่ไหนวะ Theater ก็จะด้านบนนะ แต่ว่าเราขอจบคลิปก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ Pocket Mirror part นี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ